สวัสดีครับ ผมแมนจากช่อง manfit นะครับ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมากลิ้งลูกกลิ้ง สิบ นาที challenge นะครับผม โอเค เป็นคลิปที่ burn หน้าท้องมากๆเลยแหละครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มฝึกนะครับ เราก็จะมาวอร์มกล้ามเนื้อก่อนนะครับ เพื่อนๆคนไหนสามารถวอร์มไปตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม วอร์มก่อนเล่นยืดเส้นยืดสายกันก่อนเนาะ เพื่อลดอาการบาดเจ็บนะครับผม ระหว่างเล่นและหลังเล่นนะครับผม โอเค ผมจะพาเพื่อนมาฝึกทั้งหมด สิบ ท่านะครับ ทำท่าละ สี่สิบห้า วินาที และพักระหว่างท่า ยี่สิบ วินาทีนะครับผม อ่า และท่าแรกที่เราจะมาเริ่มเล่นก็คือการกลิ้งลูกกลิ้งไปกับแบบครึ่งหนึ่งนะครับ กลิ้งไปครึ่งหนึ่งแล้วก็กลับนะครับผม พร้อมแล้วก็เริ่มเลย เพื่อนๆอย่าลืมเกร็งบริเวณหน้าท้องนะครับ เกร็งหน้าท้องด้วย แล้วก็คุมลมหายใจให้ดีๆนะครับเพื่อนๆ
To the east side, butter keep me westin'. For starting something, but learn still you was testing. My clip got a degree, teach you a lesson. You ain't gon' make it in life with no aggression.
But I didn't, huh? Pull away that chopper, get your man, huh? That little nigga hating, cause you know that he a fan, huh? Hazel hop up on the beat, that shit it go banana. No, I got it on my own, yeah, I ain't take no handouts. Yeah, why you leaving me? Six rings, man, I bought like twenty-three. Open up your eyes, girl, and tell me what you see. You didn't wanna fuck with me, but you on your knees. I be doing all this shit, don't need no sleep.
โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับวอร์มเป็นท่าแรกนะครับ เราวอร์มด้วยท่ากลิ้งลูกกลิ้งชิวๆก่อนเนาะ แล้วก็พักอีก ยี่สิบ วินาที เดี๋ยวเราจะมาต่อด้วยท่านะครับ เป็นคล้ายๆกับท่าครันช์นะครับ แต่เป็นการนะครับจับ ลูกนะครับลูกกลิ้งไว้แล้วก็ ยกลำตัวขึ้นนะครับ สังเกตได้ว่านะครับเพื่อนๆ หลังล่างของเราจะติดพื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ จะหลังล่างเราจะไม่แอนนะครับ หรือมีช่องโหว่นะครับ อ่า ออกแรงหายใจออกนะครับ ผ่อนแรงหายใจเข้า คุมลมหายใจให้ดีๆนะครับ ตอนขึ้นพยายามเกร็งหน้าท้องด้วยนะครับ บีบขึ้นไปนะครับ แล้วค่อยๆผ่อนตัวลงมานะครับเพื่อนๆ โอเค อีก ยี่สิบ วินาที
She used to diss me on the gram, hope she doing well. Now when she hears about me, it's my name that's ringing bells. I really did this shit, I took my time, and I ain't never gonna let nobody come take what's mine. And they can reach my phone number if they wanna sign. I'm tryna be the biggest artist by like twenty-nine.
โอเค จบไปแล้วนะครับ ท่าที่สองของเรานะครับ พักอีก ยี่สิบ วินาที เหงื่อเริ่มมาแล้วนะครับผมเนี่ย เหงื่อเริ่มมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวท่าต่อไปนะครับ เป็นการดันลูกกลิ้งไปให้สุดนะครับ แต่กลับครึ่งนึงนะครับ กลับไม่ต้องสุดนะครับ ดันไปให้สุดนะครับ แล้วก็กลับมาครึ่งนึง แล้วก็ดันไปให้สุดต่อนะครับผม อ่า อันนี้เป็นท่าที่สามนะครับ รับรองเลยนะครับว่าท่านี้ก็เกร็งหน้าท้องแบบสุดๆเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากให้โดนนะครับ เกร็งหน้าท้องให้มากๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ หลังล่างของเราอย่าแอนนะครับ สะโพกต้องบิดมาข้างหน้านะครับ หรือบั้นเด้าของเราต้องบิดมาด้านหน้านะครับ เพื่อให้โดนกล้ามเนื้อหน้าท้องมากขึ้นนะครับเพื่อนๆ แล้วก็คุมลมหายใจให้ดีๆนะครับ เหลืออีกแค่ สิบห้า วินาทีเท่านั้น โอเค พัก ยี่สิบ วินาทีครับ เป็นไงบ้างล่ะครับ เพื่อนๆยังไหวกันอยู่นะ สู้ต่อสู้ต่อนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นท่านะครับ เอาลูกกลิ้งขึ้นไปวางบนขานะครับ นะแล้วก็หยิบลูกกลิ้งนะครับ แล้วก็มาวางบนขาใหม่ ทำแบบนี้สลับไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบ สี่สิบห้า วินาที สังเกตนะครับเพื่อนๆ หลังล่างผมจะไม่แอนนะครับ ถ้าอยากให้โดนกล้ามเนื้อหน้าท้องมากขึ้นนะครับ หลังล่างห้ามแอนนะครับ บริเวณหลังล่างต้องติดพื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ออกแรงหายใจออกผ่อนแรงหายใจเข้านะครับเพื่อนๆ คุมลมหายใจด้วยเนาะ เกร็งหน้าท้องด้วยเพื่อให้มันโดนยิ่งขึ้นนะครับ หน้าท้องของเรา ใกล้แล้ว สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค พัก ยี่สิบ วินาทีนะครับผม เหนื่อยกันหรือยังครับเพื่อนๆ เหนื่อยกันหรือยัง โอเค ใกล้แล้วนะ เราเดินมาทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับผม สู้ต่ออีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค ท่าต่อไปนะครับผม เป็นท่ากลิ้งลูกกลิ้งไปกลับแบบเต็มรูปแบบนะครับ ท่าที่ห้า กลิ้งไปให้สุดเท่าที่เราจะไปไหวนะครับ แล้วก็กลิ้งกลับให้สุดนะครับผม ท่านี้นะครับ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะครับ เกร็งหน้าท้องด้วย คุมลมหายใจให้ดีๆนะครับ อ่า ตอนกลับงอตัวให้เป็นกุ้งเลย ให้มันโดนหน้าท้องมากๆเลยนะครับ
You're not around. I can't help it, it's what I found. You build me up, you break me down, and only you know how.
โอเค สุดยอดไปเลยใช่ไหมฮะ เริ่มเหนื่อยกันหรือยังนะครับ เพื่อนๆสามารถนะครับ เพิ่มความท้าทายสามารถเปิดคลิปนี้ทำสัก สองถึงสาม รอบเพื่อเพิ่มความโหดได้สบายๆเลยนะครับ สำหรับใครที่เซตเดียวแล้วชิวๆนะครับ อ่า ต่อไปเป็นท่าคล้ายๆนะครับ ขึ้นมาทำตัว V นะครับ โดยการจับลูกกลิ้งขึ้นมาแล้วก็ทำตัวเหมือนเป็นตัว V นะครับนะท่านี้ก็จะโดนหน้าท้องเอามากๆเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ออกแรงหายใจออกผ่อนแรงหายใจเข้านะครับผม อ่า ใครอาจจะทำยังไม่สวยไม่เป็นไรนะครับ เอาเท่าที่ตัวเองไหวก่อนนะครับเพื่อนๆ ทำบ่อยๆรับรอง แข็งแรงแน่ๆหน้าท้องเป็นลอนๆแน่ๆนะครับ เหงื่อก็เริ่มมาแล้วนะครับผม โอเค อีกห้าวินาที สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค พัก ยี่สิบ วินาทีครับเพื่อนๆ เอาซะหอบเลยนะฮะ บางทีก็คิดอยู่ในใจว่า โอ้ ช่วงเวลาพัก ยี่สิบ วิมันช่างไวเหลือเกิน <laughs> โอเค ต่อไปเป็นท่านะครับ กลิ้งไปด้านซ้ายนะครับ สี่สิบห้า วินาที กลิ้งไปแบบเต็มรูปแบบนะครับ แต่ว่าเราจะโค้งไปด้านซ้ายนะครับ เพื่อให้โดนกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างนะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะครับ ระหว่างไปและกลับด้วยนะครับผม คุมลมหายใจให้ดีๆด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่สามารถนะครับ กลิ้งไปไกลๆได้นะครับ เอาเท่าที่ตัวเองไหวนะครับเพื่อนๆอ่า เราจะมาจบ challenge นี้ไปด้วยกันนะครับโอเค เป็นไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกสามท่าสุดท้ายนะครับผม ท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นการใช้เท้าของเราเนี่ยหนีบลูกกลิ้งไว้นะครับ หนีบลูกกลิ้งไว้นะครับ แล้วก็ยกเท้านะครับทั้งสองข้างขึ้น แล้วก็เราจะทำท่านี้ด้วยการยกก้นขึ้นนะครับ โดยการใช้บางคนอาจจะใช้แรงที่มือนะครับ กดไปที่พื้นเพื่อยกก้นขึ้นนะครับ ออกแรงทั้งสองส่วนช่วยได้นะครับ อ่า แต่ถ้าใครที่แข็งแรงแล้วนะครับ ก็สามารถยกแค่ก้นขึ้นอย่างเดียวก็หน้าท้องก็ทุรนทุรายแล้วนะครับผม โอเค นะครับ มันก็จะมีสูตรโกงนิดนึงคือใช้มือนะครับ ดันพื้นช่วยนะครับเพื่อนๆ อ๋อ อีกสิบห้าวินาทีสุดท้าย โอเค พัก ยี่สิบ วินะครับ เป็นไงบ้างล่ะครับเพื่อนๆ เหนื่อยกันหรือยังเอ่ย สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผม อ่า อีกสองท่าสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใครที่มีแรงเหลือจัดให้สุดไปเลยนะครับ สองท่าสุดท้ายนี้นะครับ ใครที่เริ่มจะหมดแรงไม่เป็นไรนะครับ เอาเท่าที่เราไหวนะครับ ต่อไปเป็นท่านะครับ กลิ้งไปด้านขวานะครับผม กลิ้งไปให้เต็มรูปแบบเลยนะครับ กลิ้งไปกลับให้สุดนะครับผม หรือเท่าที่ตัวเองไหวนะครับ เกร็งหน้าท้องด้วยนะครับ อย่าแอนหลังเป็นเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นจะเกิดการบาดเจ็บเอาได้นะครับ อ่า บิดสะโพกมาด้านหน้าคุมลมหายใจให้ดีๆนะครับเพื่อนๆ ใกล้แล้วใกล้แล้ว สู้ๆครับเพื่อนๆ ใกล้แล้ว สิบห้าวิแล้ว
Porque o bicho vai pegar, então vou ficar com a outra até ela se acalmar. Pode ficar calminha, pode ficar calminha, foi só um imprevisto, tô chegando agorinha.
โอเคนะครับ สุดท่าสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆ ใครมีแรงเหลือจัดให้สุดนะครับ ท่าสุดท้ายนี้นะครับผม ต่อไปจะเป็นท่านะครับ กลิ้งไปกลับธรรมดานี่แหละครับ แต่ว่าตอนเราระหว่างกลิ้งไปนะครับ ให้ค้างอยู่สักสามวิแล้วค่อยดึงกลับมานะครับ อ่า เริ่มกลิ้งไปให้สุดนะครับ เท่าที่ตัวเองไหวแล้วค้างไว้สามวิแล้วค่อยกลิ้งกลับมานะครับ เกร็งหน้าท้องให้เต็มที่เลยนะครับเพื่อนๆคุมลมหายใจดีๆนะครับ อ่า เอาให้สุดเลยนะครับ ใครที่มีแรงเหลือจัดให้สุดในเซตสุดท้ายนี้เลยนะครับ
Tô chegando agorinha, pode ficar calminha, pode ficar calminha. Foi só um imprevisto, tô chegando agorinha.
สิบวินาทีสุดท้ายเพื่อนๆ เอาให้สุดเลย เอาให้หน้าท้องเบิร์นสุดๆไปเลยนะครับผม สอง หนึ่ง โอเค สุดยอดไปเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเก่งมากนะครับ ใครที่อยากเพิ่มความโหดนะครับ สามารถรีคลิปนี้นะครับ แล้วก็เปิดทำตามได้อีก สองถึงสาม รอบเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความโหดนะครับผม อ่า ใครที่ลองทำตามแล้วเป็นยังไงบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ว่าเบิร์นจริงหรือเปล่านะครับผม หรือมันเบาไปนะครับ คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับเพื่อนๆ และนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากเพื่อนๆแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆที่เล่นลูกกลิ้งเหมือนกันเขาได้รับชมนะครับผม ฝากแชร์ต่อๆกันด้วยนะครับ จะได้มา challenge ร่วมกันนะครับ และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมนะครับ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่นะครับ อยากพูดคุยนะครับ ร่วมสงสัยตรงไหนสอบถามสามารถทักเข้ามาใน Facebook ไอ จี หรือว่าใน TikTok นะครับ ได้เลยนะครับเพื่อนๆ หรือคุยกันใน YouTube ก็ได้นะครับ มีอะไรมาแบ่งปันกันนะครับ เราจะสู้ไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆอ่าสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมวอร์มกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายด้วยนะครับ เพื่อลดอาการบาดเจ็บนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆจริงๆนะครับ ที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมา challenge อะไรกันนะครับ รอติดตามได้เลยนะครับ สุดยอดไปเลยเพื่อนขอบคุณครับ
Disponível, ela aperta eu ocupado. Agora ela.